พี่นัทปิยฉัตรมาแล้ว
อ่าใครอ่ะปิยชาติอ๋อปิยชาติปิยชาติ
ปิยฉัตรปิยฉัตร บักหานบอไม่ฮา
เอาไม่หาใช่ไหมโอเค
จะบอกว่ามันกินได้หลายส่วนเปลือก
อ่าส่วนที่หนึ่ง
เปลือกกินไม่ได้ทุกคน
ส่วน
เมื่อกี้ลองกินให้ทุกคนดูแล้ว คือเปลือกกินบ่ได้เด้อืมกูลองกินเปลือกแล้วกินไม่ได้ลูก
คนละทางอันนี้คนละทาง
แต่ว่าในมันกินได้
อ่าในมันคือ
ในมันคือเมล็ด
อ่าภาษาภาษาภาภาษาอีสานคือ
นะคะ มัน
อะไรอ่ะ
ก็ในไงภาษาอีสาน
แล้วแล้วภาษากลาง
เมล็ด
ภาษาใต้
เม็ด
เออภาษาเหนือ
เม็ดเจ้า
หัวหัว
อืม
น้ำเลย
อืม เวลาปวดฟันเวลาปวดฟันค่ะวันนี้ เพิ่นปวดฟันค่ะเพิ่นติ่งบ่ได้เลยมื้อนี้
ติงติงแปลว่าอะไร
เราเตรียมตัวตั้งแต่จากทุ่มเฮ้ยกีตาร์ให้เราเตรียมไว้ล่ะนัดวันนี้
อะไรนะ
กีตาร์ใช่เปียฉัดถามแล้ว เราต้องร้องเพลงสักหนึ่งเพลงนัดเล่นกีตาร์เดี๋ยวแม่ร้องเพลงเอง
เอาอีกแล้วฟิว
จัดไป
ไปฟิลมาฟิลหยิบกีตาร์มา
ฟิวฟิวฟิวหยิบมา หยิบ
ภาษาเหนืออะไรล่ะ
อันไหน
ภาษาเกาหลีล่ะแอดภาษาเกาหลี
อันนี้
ไงนะ ภาษาเกาหลีไง
อะไรนะ อะไรนะ
ไงนะ ภาษาเกาหลีจะพูดว่าอะไรอ่ะพิมพ์
อะไรนะ
เม็ดข้าม
เม็ด
เม็ดข้ามเม็ดข้ามเนี่ยเขาเรียกว่าเม็ดข้ามเม็ดข้าม
เม็ด เม็ด เม็ดภาษาเมล็ดอะภาษาเกาหลีคืออะไร
เม็ดเสือ
โอ้ยอ๋อเม็ดอ่ะ
เม็ดข้ามกา
เม็ดเม็ดคาม
เม็ดข้ามซา
อะไร
เม็ดข้ามซา
เม็ดคำนา
มาปิย
เม็ด
ไง
ชาติ
ฮะ
เม็ดคำนา
เม็ดข้ามนาอ๋อใช่นี่ไงแม่ได้แล้ว
เออเม็ดคำนา เม็ดคำนา
เม็ดเม็ดมะขามภาษาเกาหลีคือเม็ดข้ามนา
เม็ดคำนา
เม็ดข้ามนา
เม็ดเม็ดขามนา
เม็ดขามเม็ดมะขามอ่ะนะ
เออเม็ดคำนา
ว่าข้อความเดี๋ยวดูก่อนเอา โอเค โอเค
อันนี้ก็คือดูไลฟ์ไปด้วย
อ่ะ ดูไลฟ์ไปด้วยแล้วต้องเช็คเรตติ้งเช็คเรตติ้งค่ะเช็คเรตติ้งค่ะเช็คเรตติ้ง
มา
สวัสดีค่ะแอดปอยกับแอด แอดดะแอดใครแอดนัทค่ะอันนี้แอดนัท
ชื่อนัทนะครับผมทุกคนนะครับสวัสดีนะครับ
ค่ะชื่อนัท นัทที่แปลว่าบักนัทนะคะทุกคนภาษา
ใช่ครับบักนัทแปลว่าสับปะรด
ภาษาเขมรล่ะคะ
เอาสุดท้ายแล้ว
นัทภาษาเขมรแปลว่าอะไร
อ่ะ
อ่ะเราร้องเพลงดีกว่านะคะลองค่ะเข้ามาร้องเพลงกันดีกว่านะคะทุกคนอยากฟังเพลง
อะไรอ่ะ
นะคะทุกคนอยากฟังเพลงอะไรคะขอมาได้เลยเพราะเราร้องได้ทุกเพลง
อ่าไม่ว่า
นี่ต้องบอกว่าความสามารถของเขาสูงมาก
ยังไงครับ
สามารถเล่นกีตาร์ความสามารถตัวเองไหมสามารถเล่นกีตาร์กลับหลังได้
อ่า
ไม่ธรรมดาไม่ไม่หมายถึงว่าให้นั่งกลับหลังไหม สามารถเล่นกีตาร์กลับหลังได้นะคะทุกคน
อ่า
สวัสดีสองร้อยสามคนค่ะสวัสดีค่ะ
โอ้สวัสดีสวัสดีครับสองร้อยสามคนนะครับ
สามร้อยสามคนนะคะ คือเกือบเกือบกระปือ เกือบกระปือแปลว่า
เกือบเกือบเกือบแปลว่าอะไร
เมล็ดมะขาม เกือบกระปือ คนที่บอถูกฮัก
คนที่บ่ถูกฮัก
สวัสดีค่ะปอยสาพิทัศนีค่ะ สวัสดีค่ะ คนที่บอถูกฮัก เป็นคนที่บอถูกฮัก ถึงว่าสิฮัก เขาจนเบิดใจ เดี๋ยวทุกคน แป๊บนึง เพลงนี้มันอาจจะแบบว่ายังบ่ได้แบบเขาเขาเขาบ่ได้เคยซ้อมน้ำกัน
อ่า เราเราไม่ได้แกะมาแต่เราเล่นเท่าที่เราเล่นได้
อ่าเขาเขา เราชอบฟังแต่ว่าเรายังไม่เคยซ้อมด้วยกัน
อ่าใช่ ใช่ใช่ใช่
มันอาจจะได้แปลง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 เนาะทุกคน
อะไรนะแปลงแปลง
มันแปลงแปลงไง
อ๋อแปลงแปลง
กีตาร์เพี้ยนปะวะ เดี๋ยวทุกคนคุยกันคุยกันไปเองก่อนนะคะเด้อพร้อมมากค่ะคนนะ อาจารย์ยังไม่ได้เริ่มเลยพร้อมมากค่ะ ซุ้มเจ้า ซุ้มเจ้า หาตัวหาตัวซุ้มคอย เวียนวนอยู่กับคำว่าหัก บ่ฮู้สิเฮ็ดจังได้
ไปต่อไปแม่ต่อไป
มันหาทางออกบ่ได้ โอ้ย เจ็บ เก็บความรู้สึกไว้ในอก น้ำตาตกแต่เศร้า
เพราะจ้าเพราะอะไร
หอดคำ อยากสิถอนหัวใจแห่งจำหักเขาข้างเดียว อินมองหน้าทำไมไออินมองหน้าอีกแล้ว ใช่ค่ะ ถามแฟนเมื่อกี้ฮะ
อ่ะ
เพิ่นคุยกันเองอีกละ
อ๋อคนที่บ่ถูกฮักอ้าวเป็นคนที่บ่ถูกฮัก
เอออย่าร้องเลยนะเชื่อแม่ เชื่อแม่อย่าร้องเลยนะคะ ทุกคนค่ะลองเปลี่ยนเพลงนะคะ จริงๆ เพลงเนี่ยลองในแค่สองคนคือเขตกับปิยชัดนะคะเฮาลองตามน้ำกับสิยากหน่อยนึงนะคะ
อ่า
เนาะ เอ่อ inner มาเต็มได้แต่ inner ค่ะ อันอื่น อันอื่นก็ก็ ก็ก็ยังก็ลืมต้นฉบับไปเลยบอกแล้วคุณพิษอยากให้เราได้แสดงความความสามารถ จริงๆ ดินยุไซก็เป็นดิน ดาวยุไซก็เป็นดาว
อืม
อืมคนยังเฮา
เราเป็น
ดินอยู่แล้ว <laughs> คนอย่างเราเป็นดินอยู่แล้ว ร้องดีจ้าเนี่ยเห็นไหมนะ
อืม
บอกแล้วเชื่อไม่ได้
ยอคัก
ไม่ได้ เพิ่งมาสวัสดีพี่ยาค่ะ สวัสดีพี่ยานะคะ
สวัสดีนะครับ สวัสดีคนดูหนึ่งร้อยเอ้ยสองร้อยสิบคนด้วยนะครับ
กับพวก เจ้าของเพลงตกงานแน่
อ่าแน่นอนฮะ
ปิยชัดเธอเบิ่งไว้เลย ฉันนี่ เนื้อเธอเห็นเห็นด้วยน้ำเสียงอันไซกิ้งของฉัน จากไอ้ไอ้นัดกับเหนือไอ้เขตเห็นเห็น
อ่า ธรรมดา
ปิยฉัตรกับศิรสิทธิ์เจอจิรัตการ เอ้ย
อะไร
เจอจิรัติการกับ วรรณสนัน
วรรณสนัน
เราคู่แม่ลูกตีตลาดแน่นอน
อืม
บอกเลย
ตีอะไรนะ
ตีตลาด
ตีตีได้บ้าง
ใช่ เราจะไปขายปลาดุก เพราะว่าเราอยู่บางแค
อยู่บางแค
พี่ช่วยแม่ขายข้าวมันไก่ ไปอยู่หาดใหญ่ พี่ช่วยแม่ขายข้าวขาหมู ไปไปอยู่อะไรวะ
ไปอยู่ชลบุรี
พี่ช่วยแม่ขายสบู
ไปชื่อ สบู
่
่
อีหลามาอย่างคะอีหลาเป็น เอฟ ซี ของไอ้นัทค่ะ
อ่า
อีหลีค่ะทุกคน อะไรนี่ ซื้อเพราะทั้งสองคนเลยค่ะ
บอกเล่นด้วยดิ
ฮะโอ้ย
มาเล่น TikTok แล้ว
โอ้ยเขาบอกโอ้ย
โอ้ย
โอ้ยโอ้ยอย่างคะ F F C ขอลายเซ็นหน่อยด้วยค่ะ อุ้ยบ่ได้ค่ะบ่ลืมว่ายากค่ะว่ายาก แต่ว่ากันเขาเป็นศิลปินเขาค่อนข้างยิงเนี่ยค่ะเขาค่อนข้างยิงเลยบ่แม่นว่าเขาสิสนิทสนมกับผู้ใดได้ง่ายๆ
อืม
เพราะว่าเขาสองคนค่อนข้างถือโตเลยนะคะ ทุกคน
รู้สึกกระเป๋าผมหลัง
<laughs> เขาค่อนข้างถือโตหน่อยนึงนะคะ ทุกคนเอฟ
มึงต้องเป็นผู้หญิง
ซี
มันไม่ใช่เสียงผู้หญิง
บอกทุกคนบ่อยากฟังเพลงเลยเหรอคะ
สวัสดีนะครับ คนดู สองร้อยสิบห้า คนนะ
อู้สองร้อยสิบห้าคนสวัสดีค่ะ
แหมสวัสดีนะครับ
สวัสดีค่ะแอดปอยสวัสดีค่ะ
เข้ามาพูดคุย ทักทายกันได้นะครับโอ้ยอุบลตะการจ้า คนบ้านไหนตะการคนบ้านเดียวกันเลย
อะไรเป็นคนที่ไหน
อยู่ตะการอยู่ตะการ
อยู่ตราการ
อยู่ตะการพืชผล อยู่บ้านดอนงัวนะครับหมู่บ้านดอนงัว
โอเล่นเลย ไม่เสร็จ
จริงเหรอ
จริงๆหมู่บ้านหมู่บ้านแม่ผมไง
พูดจริงเหรอ
เอาเลย
นัดเป็นคนอุบลลีลาวดีต้องมาแล้วล่ะ
เอ่อรีระ เลละอะไรนะเลวัด
อายเว้าอีหลี อีผากอีผีให้เว้าจากใจ ทุกคนหาเพลงดีวะแอดปอยใส่ไว้แล้วน่ารัก ใส่ใส่ใส่มีแหวนอีกบอใส่สองอัน ใส่ใส่แบบนี้พร้อมใส่บอคือไผ
พี่อินพี่อินพิมพ์มานะพี่อินพิมพ์มาเนี่ย
ใส่ นี่แม่ใส่แว่นไม่เหมือนใคร
ยังไง
นี่ไงใส่แล้ว
อะไรอ่ะ
<laughs> เดี๋ยวแม่เล่นเอง โอ้ยลีลาวดีแบบว่าเราขอไปไว้แบบงานคอนเสิร์ตของเราสองคนดีกว่า จิรัติการกับวนัสนัน
อ่า
แม่ขอเปิดตัวซิงเกิลแม่ได้ไหม แม่แต่งท่อนสองได้ละ
ได้
เป็นคนที่บ่
ได้
ไม่ใช
ถูกฮั
่
ก
เพลงแม่คือเพลงตกข่าว
อะไรนะ
ตกข่าว
อ๋อ
ฟังเตรียมตัวยัง
มึง มา
มา ฉันรู้สึกว่าฉันตกข่าว ทำไมไม่มีใครบอกฉัน ฉันรู้สึกว่าฉันเววา ทำไมไม่มีใครอยู่กับฉัน เป็นไงทุกคน เนี่ยใส่เวลาแต่ง มันมาจากประสบการณ์ตรงเลย ตกข่าวแล้วก็รู้สึกเววา เววาปั๊บ เอ้ยเป็นอย่างคือบ่มีคนอยู่กับเฮานะคะทุกคน เดี๋ยวเฮาขอเกาเนื้อแล้วก็เอ่อใส่
อะไรก้าวเนื้อ
เกาเนื้อ
อ๋อเกาเนื้อ
เกาเนื้อสิแล้วก็จะเปิดตัวเลย เพลงเลิกกันไวๆเด้อ ได้ไหม
เม็ด <laughs> อะไร
ทำไมอ่ะทำไม
เพลงโอ้โห
นัดรอไม่ได้เลยอ่ะ ท้องแข็งเลยไม่ได้เลยทุกคน นี่ไง เดี๋ยว หยุดโลกสวยสากรซุ่มผีภัยสีใจดีอวยพรให้สู่สมสู่ปานนั้น มันร้องไงวะ
ทุกเพลง <laughs> ได้ทุกเพลงจริงๆอะ
ป่านนี้ไพสียินดีกับสู้อยู่หัน
เอ้าอะไรส่ง
ให้สู้เลิกมโนให้สงโงเพอฝัน แล้วแนมเบิงปากฉัน กูบ่ได้ใจดี บัดยามยางสวนกันนั้นนากายาสิเบิดนาลายาลดตำตายเป็นห่วงสันดอกว่ หักกันมาตั้งเกือบปีเลยอยู่ดีๆสึกบอกลา ให้คุณว่ากันเลิกนะเอากันนะ
จะกลับมาทุ่มหนึ่งแล้ว
ใช่จะทุ่มหนึ่งก็สองทุ่มแล้ว คอยหัวค่ะมาหัวยังคะทุกคนเขาจริงจังได้นี่ค่ะ
ต่อไปนั้นก็เป็นคนดังแล้ว
โหนางแล้วนางแล้วไม่ได้แล้วเดี๋ยวกูจะออกซิงเกิลคู่กันแล้วจ๊อบ
อะไรนะ
ซิงเกิลเพลงอะไร
ตกข่าวเมื่อกี้
อ๋อนิ้วตกขาว
แต่งท่อน แต่งท่อนผู้หญิงแล้วตกข่าวเลยอะไรตกข่าว
แอดพิมพ์เมื่อคืนยังไม่สำเร็จเหรอคะ คอนเทนต์แอดพิมพ์นะ คอนเทนต์อะไรอะพิมพ์
คอนเทนต์
อะไรวะ
ไม่รู้
คอนเทนต์อย่างเนาะ
คอนเทนต์อะไรคะ เมื่อคืนหนูลงตั้งสามอัน หนูไม่รู้ว่าหนูลงคอนเทนต์ไหน
ขอฟังเพลงใหม่หน่อย
เพลงอะไร
ที่แต่งใหม่อ่ะ
อ้าวร้องไปแล้วเมื่อกี้ก็ไม่มาฉันรู้สึกว่าฉันตกข่าว ทำไมไม่มีใครบอกฉัน
เพลงอะไรอ่ะไม่ไม่ไม่รู้เลยอะ
ฉันรู้สึกว่าฉันเววา ทำไมไม่มีใครอยู่กับฉันเป็นไงทุกคน แค่ท่อนฮุกก็รู้สึกว่าแบบสุดยอดเลย
สุดยอดไปเลย
ตอนข้าว
ป้อนเขาไอเขตอ๋อ คอมคอนเทนต์ป้อนเขาไอเขตโอ้ยาเถอะค่ะ <laughs> เมืองนานแล้ว <laughs> อุ้ยของขวัญขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะครับ
ขอบคุณสำหรับของขวัญ
ของขวัญ
ฉันรู้สึกว่าฉันตกข่าว ทำไมไม่มีใครบอกฉัน
ว้าวอยากมีคนเคียงคู่ควงแขนไปกินชาบูไปใส่กะใส่เสื้อคู่บอกเธอให้หูแน่นอนหากเพิ่นก็เหงาคือกัน
ก็บอกอะไรหัวแน่นอน สกิดคนได้เลย
มาแล้ว ส้มตำมาต่อไปนี้จะเล่าถึงอาหารอร่อยคือส้มตำกินบ่อยๆรสชาติแซ่บดีวิธีทำก็ง่ายจะบอกได้ต่อไปนี้มันคือวิธีเออวิเศษเหลือหลายไปซื้อมาละก็ลูกพอมอมอสับสับเชาะเชาะ
บ่อยๆรสชาติแซ่บดี
ไม่ต้องมากมายตำพริกกับกระเทียมยอดเยี่ยมเหลือหลายมะนาวน้ำปลาน้ำตาลทรายน้ำตาลปี๊บ
ตั้ง
<laughs> มี ปรุงรสให้แซ่บหนอใส่มะละกอลงไปก็อย่าลืมใส่
น้องบี น้องบีไปส่งคุณพ่อกลับอุดรนะครับ
ไปไหนลุง ทักทาย เอฟ ซี หน่อย
กีตาร์อันนี้ค่ะ
ได้เลยครับ
จะกลับตอนทุ่มหนึ่งทักทาย
อร่อย
เอฟ ซี ก่อน
อืม
ถ้าเทพได้ยินคงปลาบปลื้มมาก
ใครนะส่วนอุ้ยไม่เอาจุจุ กำลังจะร้องเพลงกันแล้วนี่เราจะมาฟังเรียนเชิญเรียนเชิญฟังพวกหนูร้องเพลงก่อนเรียนเชิญได้เลย ทุกคนขอเพลงมาได้เลยนะคะ <laughs> คนดูสองร้อยสิบห้าคน
แอด แอดได้ทุกเพลง
ได้ทุกเพลงนะคะโอ้ยเนาะมวนคากปะนะเห็นบอ <coughs> เพลงขอเพลงจากเพลงหนึ่งมา
เพลงอะไรดีวะ
อะไร พี่ตั้งหัวเราะทำไม
หัวเราะแล้วอ่ะ
เออหัวเราะแม่นยังนี่ เขาทุกไลแท้เขตอะบอกเธอว่าเธอเข้าทุกไล
อ้าวธรรมดา
ธรรมดาคนดังเขต เออทำไม เพลงนี้ไปเลย แน่หรือพี่จ๋าบอกว่าจะมาขอมัน
จะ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 
ปีนี้เลิกดีวันจันทร์น้องนับวันตั้งตารอ
ความหวั่นไหว หวั่นใจผู้ชายรูปหล่อ
ยังไงยังไง
อายแม่อายพอ
แต่กลัวจะรอเกอมันสายบัวป้ายป้ายป้ายน้องอายเขานะ
คนชัก
นินทากันทั่ว
ผมทำอะไรตรงนี้เนี่ย
ชาวบ้านว่าอะไรไม่กลัว
กลัวใจของพี่
หนักหนา
จะขอ
ป้ายป้าย
รีบขอ
ป้ายป้าย
อย่ารอให้ถึงปีหน้า
จ้าอู้ดังควันด้วย
ของอื่นนั้นขึ้นราคา
แต่ค่าตัวน้องสองพันหาอยู่กับยา
โอเค
ไปไป สองพันหาอยู่กับยาจุกรูทุกคน
ไปสองทุ่ม
มวนค่ะแอด เห็นไหมเนี่ยเราร้องเพลงอะไรทุกคนก็บอกว่าเพราะหมดเลย มึงคิดว่าเขาเชื่อได้ไหม
อ่ะยังไง
อะไรไม่แล้ว
บอกว่าจะ
เหมาะกับเราทั้งหมด เพราะว่าเรานั้นมีดนตรีในหัวใจ
เขาใหญ่ไปทางคุณ
นี้
ย้ายมองนี้มันแคบ
ได้ได้ได้
ทุกคนไปนึงแล้วค่ะ
ทุกคนรอแป๊บหนึงนะคะไหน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 อุ้ยอุ้ยได้มีด้วยได้มีด้วย
น้องอายุ สามสิบ สามสิบ ดูซิยังสวยตะรำเต็ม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  สวัสดีครับทุกคน
สวัสดีค่ะทุกคน
เราฟอร์มวงแล้วค่ะ
สวัสดีครับ
เราฟอร์มวงแล้วนะทุกคน มาเพลงนี้เลย
จัดไป
เกี่ยวกับดนตรีเนาะเราจะมาแล้ว รักอะไรนี้
รักครัวนี้จัง
รักครัวนี้จางเขาคนนี้มาดนตรีนั่นคือชีวิต จังหวะคอยลิขิตให้ชีวิตก้าวไป
ยังไงยังไง
แสงสีนี่สวยสดใส นั่นเป็นจิตใจที่สดใสเสรีไปเสียงปรบมือ
คือกำลังใจ
ให้ต่อสู้ไป อย่าได้ถอยหนีไปไป
ความภาคภูมิใจที่มีเกียรติยศศักดิ์ศรี
คืออะไร
พวงมาลัยไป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 
ชอบดูไลฟ์แอดค่ะสาระน้อยดีฮะ
เฮ้ยสาระ
สาระดีอ๋อสาระดี
สาระดี
สาระดีสาระดี
แปลกๆแม่จอยประชดหรือเปล่า
ประชดหรือเปล่า ไม่ช่วย
เอาเข้ามาแกเข้ามาแกเข้ามา
ใครอยากฟังเพลงอะไรไม่ต้องขอเข้ามานะครับ
เอ้าใครอยากเป็นเศรษฐี
ใช่ไหมสิใช่ไหมสิ
ใช่นะสิใช่นะสิ เอ้าถ้าผิดอ่ะ
อะไร
อะไรทำไมมีแค่นี้ไม่ได
ไม่มีอะไร
้
กระตุ้นกระตุ้น
เพลงต้องมาอีกแล้ว เพลงต้องมาอีก
โอ๊ย สองร้อยยี่สิบสองคนแล้ว สวัสดีครับสองร้อยยี่สิบสองคน
มึงจะกลับบ้านไม่ใช่เหรอนัด
เออตอนแรกก็จะกลับตั้งแต่ทุ่มหนึ่งแล้วแหละตอนนี้
เออ <laughs> นี่เราเอาเพลงนี้เลย เพราะว่าเราเข้ามาอยู่กรุงเทพแล้วพอเราเป็นคนดังเราก็
ยังไง
เราก็จะลืมหลังควาย
โอเค ลืมหลัง
นึกไว้ทุกนาทีถ้าเขาไปได้ดีเขาคงไม่มาขี่ควาย
ตัดตัดตัด
ไปไป
เขานั่นคงแน่นายคงเบื่อนั่งหลังควายเบื่อเขียวเกียวยา
นี่
นัดร้องเขตไม่ได้เกิด
นึกไว้ทุกคืนวันเพียงเดียวเดียวลืมกัน
อะไรนะ
นัดร้องเขตไม่ได้เกิด
ร้องเลยนะ
เอาเออเออ
เออ ไม่ได้เกิดจริง
เอาไหมไป
เออ
เออพี่
อ่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอไม้ด้วยสิ แม่ขอไม้ด้วยนักดนตรี
พี่เป็น
ทุกคน
จริงๆเราได้ทั้งแดนเซอร์แล้วก็นักร้องค่ะ
จริง ๆอ่ะถ้าเข้ามาเอาดีด้านสติงนะนิ้วนิ้วจิ๋วไม่ได้เกิดเด้
อ่ะ
แมน
นี่ยังไง
ยาข้าต่อหันหลังไหกัน
ว่าไป
นี่เห็นบ่
พื้นที่ทับซ้อนบ่ได้ออกถอนใจแต่เมื่อไกลไกลตา
มา ลองแม่
อ่านคอมเมนต์หน่อย
ไม่มีแล้วมวนคัก
มวนคัก
เห็นบ่
ออฟฟิศหัน
ออฟฟิศหัน
ม่วนค่ะ
ษา
ษา
แม่ล่ะ ทุกคนถ้าต้องเอาเพลงเพลงไหนดี
ทุกคนอยากฟังเพลงอะไรคะ
เรารักกันชอบกันด้วยใจ
ถ้ามี meeting บริษัทคุณนัดดูนะครับ
ของอะไรอ๋อพี่ร้องแล้ว
ไอเขตคิด คิดหนักแล้วงานนี้อ่า
นัดฟิล love love โอ้ขอบคุณมากครับ
อืมขอบคุณครับผมขอบคุณครับ
มากครับผมครับผมครับ
ขอบคุณพี่อะไรเนี่ยพี่สุกัญญาด้วยนะครับผมพี่ยานะครับ
ผมครับ พี่สุกัญญาขอบคุณมากครับสุกัญญาสี่หนึ่งสองนะครับผมครับ
ขอบคุณนะครับพี่ยานะครับ
โทเดอร์เอฟ ซี
เอฟซี
นี่แอดมินอยู่นี่
พี่ยา
ซีแอดมินอยู่นี่แอดมินอยู่นี่
แอดมินอยู่นี่นะคะแอดมินอยู่นี่นะคะ
แอดมินอยู่นี่เนาะทุกคน มาแม่จะร้องเพลงแล้วเมื่อกี้
ไป
แม่
ไปไหน
ไปไหน
ร้องเพลงร้องเพลง
อ๋อ เมื่อกี้เมื่อกี้ขึ้นว่าอะไรอ่ะ
ไปไปไป
ไม่ลืมเลย เมื่อกี้คิดไม่ออกเลยนะ
เดี๋ยวจะเป็นกองให้
อ๋อเรารักกันชอบกันด้วยใจ ของอะไรก็ไม่ต้องเอามาฝาก
ยังไงยังไง
ฉันรักตัวไม่ได้รักมาฝากหิวให้ลำบากมาฝากทำไม
ไปไปไป
แต่ตอนนี้ฉันเดือดร้อน
ไปไป
หาเงินผ่อนแทบไม่ไหว เอาแล้ว
โอ้ อีกตั้งนาน
บ้านก็ยังมีอะไร รักกัน โอ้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 
โอ้ยเงิน
เงินน่ะมีไหม
อุ้ยนัดฟิลหล่อทั้งคู่ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
โอ้ยขอบคุณครับขอบคุณนะครับผม
เดี๋ยวทุกคนอย่าเพิ่ง
ผม
แหมขอบคุณนะครับ
เดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึงอันนี้ปอยนะคะ
มันเป็นซีนของหนูเด้
อันอันนี้แอดปอยเนาะ
หนูร้องเพลงแม่
อันนี้แอดพิมพ์ทุกคน
แมนทุกคน
เฮาอยู่เฮาอยู่ตรงนี้ทุกคน
เอฟ ซีดึงสติกลับมาก่อน
อ่า มอเตอร์ไซค์นุ่งสั้นครับผมมา
มาได้เลย
หนังมอเตอร์ไซค์หนุ่ม
นั่งมอเตอร์ไซค์นุ่งสั้นยังไงยังไง
เรื่องของฉันมันไม่ใช่เรื่องของใคร
ยังไงยังไงยังไง
พูดหน้าคนตากันไกลจะบ้าหรือไง
คนผีทะเล
ผี ทะเล
จ้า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 
สมัยนิยมแล้ว
จ้ะไปไปไป
เฮ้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  เ
ฉันเก๋เก๋
ไป
อันเข้ากันโอเค คนมีเสน่ห์อย่างนี้ละนะไป
ยังไงยังไง
ไปไปไป
แอดมินหลบไปก่อนก่อนอ่าครับผม
โอเคสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เอ่อชกพบกับช่วงนัดฟิว
อ่า
อ่า
แล้วเรา
นัดฟิล
มันไม่สำคัญ
ไม่เป็นไรครับ ปล่อยเขาร้องเพลงไป แอดพื้นเคงนะครับผม โอเค สาวเทคนิคครับผม
สาว
เทคนิคตากลมผมยาว
เอาลองแม่ลองแม่ลองเลย
อ้าว
อ่ะกลับมาเขากลับมาแค่เขากลับมา
ดนตรีกับเพลงเข้าเข้ากันมากครับผม เอฟ ซี ศรีสะเกษค่ะ แอดพิมพ์สู้ๆนะคะ
นี่เห็นไหมเอซี่ซีสเกตข้อหนาหักสิล่ะ
สาวเทคนิคตาคมผมยาวแล้วใส่พี่บ่าวไม่มาเอาใจ น้องเป็นสาวเรียนวิทยาลัยแล้วใส่ที่ใส่ไม่ยอมจีบแล
ตึงตึงตึง
ให้แม่มาขอ
อ้าวยังไง
ให้มันนานแล้ว น้องเป็นสาวแก้มแดงพี่อยากแกล้งให้น้องคอยนะ
พี่ไม่แกล้งให้น้องคอย
เฮ้ยจริงๆท่อนเนี้ยแกต้องร้องพี่ไม่แกล้งให้น้องคอยนานสิเพราะ
พี่ไม่แกล้งให้น้อง
เอาใหม่นะเอาใหม่นะ
ผมผมอันนี้ผม
ซ้อมก่อนห้าสี่สามพี่ไม่แกล้งให้น้อง
มายางถามกูก่อน
เออเอาพูดเอาพูดใหม่สิ
พี่ไม่แกล้ง
ฟิวกินอะไรมาฟิวกินอะไรมามามาทุกคนเราจะนี่เป็นการโชว์โชว์ซ้อมก่อน
เอฟ ซี ศรีสะเกษนะครับผม พิมพ์
สวัสดีค่ะ
พี่ไม่แกล้งให้น้องคอยนาน
พี่ไม่แกล้งให้น้องคอยนาน
ให้แม่
พี่ไม่แกล้ง
กูร้องก่อน
ให้แม่ขึ้นก่อน
อ่าโอเคโอเค
มาลองอะไรก่อน
สาวเทคนิค
บแมนชอบก็ให้แม่มาขอ
เฮ้ยเฮ้ย
รอให้มันนาน
ยังไง
น้องเป็นสาวแก้มแดงพี่อยากแกล้งให้น้องคอยนาน
พี่อยากแกล้งให้น้อง
พี่ไม่แกล้งโอ้ยไม่ผ่าน
พัง
พี่ไม่แกล้ง
พี่ไม่แกล้งให้น้องคอยนาน
พี่ไม่แกล้งขอโทษครับขอโทษ
ขอโทษนะครับผม
พี่ไม่แกล้งสิ
เอาใหม่
เรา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 ต้องบอกว่า
พี่ไม่
ไม่แกล้ง
ให้น้องคอยนาน
แบบ
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ขอโทษครับทุกคน
สามสี่ไป
พี่ไม่แกล้ง
เจอกูแน่
ลืมลืมลืม
ทุกคนทุกคนทุกคนต้องให้โอกาสเขานิดนึงนะคะ เพราะว่าเขาเป็นแบบ
ใหม่
TikTok มือใหม่ TikTok
มือใหม่มือใหม่นะครับผม
นะคะทุกคน
นะ
ชอบก็ให้แม่มาขออย่ารอให้มันนานแล้วน้องเป็นสาวแก้มแดงพี่อยากแกล้งให้น้องคอยนาน
พี่ไม่แกล้งให้น้องคอยนาน
อ่ะ
เก่งมาก
สุด แอดไม่ต้องร้องให้นัดฟิลร้อง
โอเค
ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ
เองเบิร์กออกเองออกไปเลยค่ะทุกคนไม่ไมาดูในไลฟ์นี้ อันนี้ไม่ใช่ของนัท
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว F
ออกเบิร์กกูสิเคียแล้วเล่า
F F สองหนุ่ม
F สองหนุ่มแกล้งให้น้องคอยนานพี่ไม่แกล้งให้น้องคอยนานอ่า
ไปเพลงอะไรครับ
ไปแล้ว
ขอไม่ได้เลยครับ
เดี๋ยวนะ เอฟ ซี อุบลตการจ้า เอฟ ซี จ้า
ทุกคนเอาอีหลีลองตั้งหลายเพลง มันลองคนละประโยค ทุกคนลืมเข้า
ยังไงก็
พี่ไม่แกล้งให้น้องคอยนาน
พี่มาก็ร้องเพลงนี้แม้ไม่ใช่คนโปรดอย่างคนอื่นเขา แม้จะดูว่างเปล่า
ในสายตาเธอ
ไม่เคยทำให้คำ
ระวังเจอแอดพิมพ์สายโหดอ๋อโอเค
เธอ